สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกสาว ‘ทักษิณ ชินวัตร ชูนโยบายค่าแรงขั้นต่ำเปล่าขายฝัน 800 บาทยังทำได้ ถือเป็นที่น่าจับตามองในเกมการเมือง เมื่ออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของนาย ‘ทักษิณ ชินวัตรกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ก้าวเข้าสู่สนามการเมืองในฐานะที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย ซึ่งอันที่จริงแล้วอุ๊งอิ๊งได้ซึมซับการเมืองมาตั้งแต่ที่นาย ‘ทักษิณ ชินวัตรเข้าสู่สนามการเมือง จนกระทั่งได้เป็นนายกรัฐมนตรีปีแรกเมื่อปี 2544 หลังจากนั้นก็มาถึงยุคของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นอาของเธอ ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2554 ด้านของธุรกิจนั้นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็เข้าไปนั่งเป็นกรรมการบริษัททั้งในกลุ่มโรงแรมสนามกอล์ฟรวมถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย โดยจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบรายชื่อแพทองธารชินวัตรเป็นกรรมการบริษัทถึง 3 แห่งดังนี้ 1. บริษัทเรือนเพลินจิตโฮเทลจำกัด ดำเนินธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทและห้องชุด 2. บริษัทเทมส์วิลลี่เขาใหญ่โฮเทลจำกัด ดำเนินธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทและห้องชุด 3. บริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ดำเนินธุรกิจบริการสนามกอล์ฟและภัตตาคาร นอกจากนี้ยังมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อีกด้วย นั่นคือบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งขณะนี้มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด 14,994 ล้าน จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท โดยมีจำนวนหุ้น 1,216,149,870 หุ้น คิดเป็น 29.04% หากคำนวณมูลค่าณวันที่ 30 ตุลาคม 64 พบว่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 3.58 บาทต่อหุ้น เท่ากับว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมีทรัพย์สินมูลค่าหุ้นบริษัทมากกว่า 4,353 ล้านบาทเลยทีเดียว และล่าสุดทักษิณประกาศถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าแรง 800 บาทต่อวันก็ทำได้ หลังแพทองธารเปิดตัวนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง ทำไมต้อง 600 บาท เขาขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ คุณเชื่อไหมถ้าปล่อยให้เพื่อไทยทำโดยไม่มีระบบเฮงซวยมารังควานนะ ค่าแรง 800 บาทก็ยังทำได้เลย สมมติบริษัทหนึ่งมีกำไรมากแต่ให้เงินเดือนต่ำ กับอีกบริษัทที่ทำรายได้เท่ากันแต่ให้เงินเดือนสูง ยังไงก็จะเกิดการแย่งคนเก่งเข้าทำงาน มันจะเกิดการใช้เงินดูดคนเข้ามาทำงาน เงินเดือนก็จะสูงขึ้นตามกลไกเมื่อเศรษฐกิจดี นี่ไม่ใช่ว่าหลวงต้องจ่ายนะ แต่เป็นเอกชนที่จ่าย ถามว่าเราจะเดือดร้อนไหมหากรัฐบาลดันให้เศรษฐกิจดี เขาจะไม่เดือดร้อน นี่เป็นธรรมชาติของเศรษฐกิจที่อยู่ร่วมกัน
ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ